เห็นแค่วิวไกลๆอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรา มา กินมัน
เดี๋ยวตอนเย็นจะไปถ่ายหน้าโรงแรมให้ดู
มัน
เพราะว่าไฟสวยมากเลย
มันเผานะครับ อร่อยมากเลยครับ กินแก้หนาว
อืมเย็นหมดแล้ว
ที่ ที่นี่หนาวมากครับ สิบกว่าองศา ทั้งทั้งที่บ้านเรา
แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณผู้รับชมทุกคนค่ะ
สี่สิบกว่าองศา ก็ต้องมาอาศัยกินมันเผา
แวะเวียนชมใหม่นะคะ
ช่วย ช่วยความหนาวครับ
อุ้ย
นี่แหละครับ มันเผานี้ราคา หนึ่งหมื่น ห้าพัน ดองนะครับ เรียกว่ากินมันกันเป็นเป็นหมื่นนะครับ รวยไม่รวยก็คิดเอานะฮะกินมัน หัวหัวหนึ่งนี่หมื่นห้า นะกินข้าวมื้อหนึ่งก็เป็นล้าน โอ้ อะไรจะขนาดนั้น มีเงินเป็นแสน ดองอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของซื้อได้หน่อยหมดละ รู้สึกว่า ค่าครองชีพสูง นะ อันนี้เราก็ซื้อมาสองหัว นั่งกินมัน <laughs> แก้หนาวครับเมื่อกี้ไปกินปลา กินปลาแซลมอนแล้วก็กินกุ้งอบ อบอบ อบอะไรอบ เขาเรียกอะไรเนยเกลือเข้าไปทอดนะ มันก็แปลกๆไปอีกแบบหนึ่งนะกุ้ง ก็อร่อยดีนะครับจิ้มพริก แต่กินมากๆก็เวียนนะ เพราะของพวกนี้มันเมา โอเควันนี้เราก็ถ่ายกันแบบง่ายๆเลยถ่ายกันให้เห็นเลยจะซื้อมา ก็วางที่หน้าต่างนี่ดูวิวไปในตัว เนี่ยวิวนี่ก็ข้างๆโรงแรม นี่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งติดกันเลยครับที่นี่โรงแรมติดติดกันหมดเลย นะฮะเนี่ย อันนี้ก็ เขาเห็นวิว ในราคา คืนหนึ่งห้องละ ยี่สิบสองเหรียญ ต่อไปต่อมาเหลือยี่สิบเหรียญก็โอเค คืนละเจ็ดร้อยบาทก็รับได้สบาย ถ้าเราไปเทียบกับฮ่องกงแล้วโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับฮ่องกงนี่สองพันกว่าบาทยังไม่ได้เรื่องเลยครับ โอเคครับวันนี้ คลิปกินมันเผาแก้หนาวครับ สวัสดีครับ